สวัสดีครับ อัปเดตข่าวนะครับสำหรับวีซ่าเรื่องภาคการเกษตรของออสเตรเลียนะครับสำหรับ เพื่อนๆนะครับ สำหรับท่านที่สนใจ ให้การติดตามนะครับ เรื่องข่าวของวีซ่าภาคการเกษตรนะครับวันนี้นะครับ มีข่าวอัปเดตล่าสุดนะครับเมื่อ แปดชั่วโมงที่ผ่านมานะแปดชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ ขณะนี้เวลาที่ออสเตรเลียก็ประมาณสองทุ่ม นะครับ สองทุ่มนะครับวันที่ยี่สิบสามสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ข่าวอัปเดตเมื่อประมาณ ไม่เกินสิบสองชั่วโมงที่ผ่านมานี้นะครับ รายงานข่าวจากสำนักข่าว เอส บี เอส ไทยนะครับภาคภาษาไทย อัปเดตข่าวมานะครับ เมื่อ ไม่เกินสิบสองชั่วโมงที่ผ่านมานี้นะครับสำหรับวีซ่าภาคการเกษตรนะครับ เดี๋ยวเนื้อหารายละเอียดต่างๆเป็นอย่างไรนะครับ อ่าอ่าลองลองไปดูรายละเอียดกันนะครับ ข่าวรายละเอียดมีดังนี้นะครับ หัวข้อข่าวว่าวีซ่า เกษตรกรรมใหม่ ทางเลือก เป็นผู้อยู่อาศัยถาวรในออสเตรเลียนะครับ อันนี้คือ หัวข้อข่าวนะครับ อัปเดตเมื่อ แปดชั่วโมงที่ผ่านมานะ รายละเอียดข่าวว่า วีซ่าด้านการเกษตรกรรมใหม่ ซึ่ง พุ่งเป้าไปยังลูกจ้างจากแปซิฟิกและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จะมีทางเลือกของการเป็นผู้อยู่อาศัยถาวร และการตั้งถิ่นฐานในส่วนภูมิภาคสำหรับ ลูกจ้างผู้อพยพย้ายถิ่นฐานด้วย อันนี้คือ หัวข้อข่าว นะในอันดับต่อไปนะ รัฐบาล สหพันธรัฐของออสเตรเลียจะเปิดตัววีซ่าด้านเกษตรกรรมโดยเฉพาะ เพื่อช่วยแก้ปัญหาการขาดแคลนแรงงานเนื่องจาก สถานการณ์โควิด ทั่ว อุตสาหกรรมภาคการเกษตร การประมงและป่าไม้ วีซ่าเกษตรกรรมของออสเตรเลียประเภทนี้ ซึ่ง พุ่งเป้าไปยังลูกจ้างจากแปซิฟิกและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยเฉพาะ จะไม่มีการจำกัดจำนวน รับสูงสุดนะครับ โอ้เขาก็บอกว่า เขาไม่จำกัดจำนวนนะสูงสุดคือคือพูดง่ายว่าเขาไม่มีเพดาน เขาไม่อั้นเพดานในการรับจำนวนนะครับ สำหรับแรงงาน ที่จะเข้ามาสู่ภาคการเกษตรนี้นะครับ เขาบอกว่าจะไม่มีการจำกัดจำนวนรับสูงสุดและ จะให้ทางเลือกของการเป็นผู้อยู่อาศัยถาวรและการย้ายถิ่นฐาน ในส่วนภูมิภาคนี้ด้วย นะครับเขาว่าอย่างนี้นะ ในขั้นนี้จะยังไม่ชัดเจนว่าประเทศใดบ้างจะ เข้าร่วมโครงการวีซ่านี้ <coughs> เห็นไหมครับ เขาก็ยังย้ำว่า เขาไม่ได้ระบุชัดเจนว่า วีซ่านี้ ที่ที่จากเดิมจากเดิมที่ผมผมลงคลิปไปเมื่อ เป็นตอนที่ สองตอนที่สามนะครับว่า สิบประเทศอาเซียนครับ ที่จะเข้าร่วมโครงการกับวีซ่าภาคการเกษตรเนี่ย หนึ่งในสิบประเทศก็คือหนึ่ง หนึ่งในนั้นก็คือประเทศไทย ที่ ที่เขากล่าวถึงนะครับ เมื่อ เมื่อคลิป ที่สองที่ผมผ่านมาที่ผมลงไปนะครับแต่ในในในตอนนี้อัปเดตว่า ในขั้นตอนในขั้นตอนนี้นะยังไม่ชัดเจนว่าประเทศใดบ้างจะเข้าร่วมโครงการวีซ่านี้ ซึ่งข่าวอัปเดตนี้เขาไม่ได้ระบุ ว่า สิบประเทศอาเซียนที่จะเข้าร่วมโครงการนั้น เขาไม่ได้ระบุชื่อประเทศนะครับ อ่านอ่านรายละเอียดต่อนะครับ วีซ่าประเภทนี้จะเริ่มดำเนินการตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะก่อนฤดูการเก็บเกี่ยวผลผลิตทางการเกษตรครั้งต่อไปที่จะเริ่มขึ้น และเป็นโครงการ ที่เพิ่มเติมจากโครงการวีซ่าลูกจ้างตามฤดูกาล Seasonal Worker Programmer นะครับ อันนี้คือภาษาฝรั่งนะครับ Seasonal Worker Programs นะครับ และโครงการวีซ่าแรงงานแปซิฟิก วงเล็บนะเป็นภาษาอังกฤษว่า Pacific Labor อะไรนะ labor ภาษาอังกฤษว่าเชมนะเชมเชมเชมนะ ที่รัฐบาลมองว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างสูง อ๋อมันมันก็จะมีวีซ่าที่พวก ที่เป็นวีซ่าที่เขาออกให้เฉพาะเจาะจงนะครับ เป็นเป็นแบบว่า ช่วงฤดู ที่เขาออกวีซ่าให้กับนักท่องเที่ยวกับ backpacker อะไรประมาณนี้นะที่เข้ามาใช้แรงงานในออสเตรเลียเป็น ชั่วครั้งชั่วคราวนะครับ นายลิตเติ้ลพลาวนะ ที่กล่าวว่าที่เป็นการปฏิรูปโครงการครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของชาติแรงงานเกษตรกรรมของออสเตรเลียนะ นายเดวิดลิตเติ้ลพลาวนะครับ นายเดวิดลิตเติ้ลพลาวนี่เป็นรัฐมนตรีด้านการเกษตรกรรมของออสเตรเลียนะครับ เขาให้สัมภาษณ์กับ สำนักข่าว เอ บี ซี ไว้นะครับ มีลักษณะบางประการ ในเรื่องนี้ที่ต้อง ที่ตรงไปยังหัวใจของการเปลี่ยนแปลง ด้านโครงสร้างซึ่งอุตสาหกรรมการเกษตรกรรม ในส่วนภูมิภาค ได้เรียกร้องมานาน นะครับนายลิตเติ้ลพลาว ได้กล่าวไว้นะครับเขาบอกว่า วีซ่าประเภทนี้นะครับ เขามีความสนใจและมีมีการ เรียกร้องให้ให้ให้เกิดวีซ่า ด้านภาคการเกษตรกรรมเนี่ยเกิดขึ้นมานานแล้วนะครับ อันนี้คือการให้สัมภาษณ์ของ นาย นายเดวิดลิตเติ้ลพลาวนะครับ ซึ่งเป็นรัฐมนตรีด้านการเกษตรกรรมของออสเตรเลีย ที่กล่าว ให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าว เอ บี ซี ไว้นะครับ ในวัน วันนี้วันที่ยี่สิบสามเนาะ ยี่สิบสามสิงหาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ เมื่อประมาณ สิบสองชั่วโมงที่ผ่านมานะเขากล่าวเตือนว่าการปิดพรมแดนระหว่างประเทศของออสเตรเลียในขณะนี้เนื่องจากสถานการณ์โควิด ซึ่งทำให้จำนวนผู้ถือวีซ่า Working Holiday ลดลง ได้ส่งผลให้ภาคอุตสาหกรรมการเกษตรกำลังขาดแคลนแรงงาน ราวๆประมาณ สามหมื่น คนในขณะนี้ คือในในในขณะนี้นะครับภาคการเกษตรของออสเตรเลียในฤดูการเก็บเกี่ยวผลผลิตเนี่ยขาดแคลนแรงงานไปประมาณ สามหมื่น คน เนื่องด้วยสถานการณ์โควิดที่ผ่านมานะครับ เกือบจะสองปีแล้วเนาะ นั่นแหละครับ ก็ทำให้เกษตรภาคการเกษตรของออสเตรเลียนะขาดแคลนแรงงานนะครับ เป็นจำนวนประมาณ สามหมื่น คนในขณะนี้ครับ อ่าข่าวต่อนะครับ ภาคอุตสาหกรรมการแปรรูปเนื้อสัตว์ของ เรา อันนี้นี่คือ นายเดวิดลิตเติ้ลพลาวกล่าวนะ ภาคอุตสาหกรรมการเกษตรการแปรรูปเนื้อสัตว์ของเราเกือบทั้งหมด กำลังดำเนินการ ในศักยภาพ เพียง เจ็ด หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของศักยภาพเต็มในตอนนี้ เพราะ พวกเขาเพียงแค่ไม่มีคนพอที่จะทำงานเหล่านี้ นายลิตเติ้ลพลาวอธิบาย นี่นี่เป็นสำนวนการให้สัมภาษณ์ของ สำนวน ฝรั่งของออสเตรเลียนะ ที่แปลมาเป็นภาษาไทยแล้วนะ เขาว่าภาคอุตสาหกรรมการแปรรูปเนื้อสัตว์ของเรา เกือบทั้งหมดกำลังดำเนินการ ในศักยภาพเพียง หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของศักยภาพเต็ม ในตอนนี้เป็นเพราะพวกเขาเพียงแค่ ไม่มีคนพอที่จะทำงานเหล่านี้ นายลิตเติ้ลพลาวกล่าว <laughs> ถ้าเป็นสำนวนไทยก็คงจะประมาณว่า <coughs> คือในภาคอุตสาหกรรมปศุสัตว์เรา ที่ดำเนินดำเนิน ดำเนินงานได้ตอนนี้ มีเพียงประมาณ หกสิบถึงสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเอง นะครับเพราะว่า เพราะว่าอะไรเพราะว่า คือ จำนวนแรงงานเรามันไม่พอในภาคอุตสาหกรรม อันนี้นะครับที่ผมอาจจะแปลมาเป็นสำนวนไทยเรานะครับ ต่อนะครับ ชาวออสเตรเลีย จะได้รับการเสนองานเหล่านี้ให้ก่อนใคร แต่สำคัญที่ต้องเข้าใจว่า เกษตรกรได้รอคอยอย่างใจเย็นมานานและพวกเขา รอต่อไปอีกไม่ได้แล้ว เพราะพวกเขา จะต้องเก็บเกี่ยวผลผลิต อืมนะครับ <coughs> นายนายนายเดวิดลิตเติ้ลพลาวก็บอกว่า คือเขาก็เขาก็ต้อง ต้องผลักดันให้กับคนออสเตรเลียนะครับ พยายามเข้าสู่ภาคอุตสาหกรรมให้มากที่สุดเพื่อ เป็นการ เขาเรียกว่าเป็นกำลัง เป็นกำลังที่จะ ขับเคลื่อน ให้ภาคอุตสาหกรรมการเกษตร ภาคปศุสัตว์นะ ในฤดูกาลเนี่ยของเขาอ่ะ มันมันรันได้ มันดำเนินการต่อไปได้ คือพูดง่ายว่าเป็นการแก้ปัญหาเบื้องต้นในในในภาคแรงงาน เขาก็จะเอาคนของออสเตรเลียนะครับ เข้าไป ขับเคลื่อนในระบบ ภาคการเกษตรแล้วแล้วก็ภาคปศุสัตว์ก่อนนะครับ เพื่อรอ รับ กับแรงงานที่จะ นำเข้า จาก จาก วีซ่าภาคการเกษตร นะครับมันมันแม้ว่ามันก็ต้องค่อยๆเนาะค่อยๆนำเข้าค่อยๆค่อยๆสกรีนคนเข้ามานะครับไม่ใช่ว่าจะนำเข้ามาตูมเดียวเลยมันไม่ใช่ครับ มันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ เขาก็ต้องให้คนของออสเตรเลียเขาอ่ะ <coughs> ที่พอที่จะมีศักยภาพแล้วก็สนใจในในในด้าน ภาคการเกษตรแล้วก็ปศุสัตว์ ต้องผลักดันให้ เข้าไปสู่ระบบนี้ก่อนเพื่อแก้ไขแก้ขัดนะในในในระบบ นะ รัฐบาลคาดว่าจำนวนลูกจ้างจากแปซิฟิกและติมอร์ในออสเตรเลียจะเพิ่มขึ้น สองเท่าเป็นจำนวนกว่า สองหมื่นสี่พัน คนภายใต้โครงการนี้ สองหมื่นสี่พัน คนใช่ไหม ที่เขาขาดแรงงานไปก็ประมาณ สามหมื่น คนเนาะ ก็เหลืออยู่ประมาณ หก หกพัน คนนะ หกพัน คนนี่อาจจะเป็นคนของออสเตรเลียที่เขาผลักดันให้เข้าไปสู่ ระบบก่อน คนออสเตรเลียนี่ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้หมายถึงว่า จะเป็นสัญชาติออสเตรเลียโดยตรงนะครับ แต่อาจจะหมายถึงว่าคนที่อยู่อาศัยใน ประเทศออสเตรเลียอยู่แล้วและได้ สัญชาติออสเตรเลีย ได้ พี อาร์ ว่างั้นเถอะนะครับ เขาจะผลักดันคนคนพวกนี้คนเหล่านี้นะเข้าไปสู่ในภาคการเกษตรก่อน เพื่อ รอรับกับ แรงงานที่จะนำเข้ามาอีกประมาณ สองหมื่นสี่พัน คนนะภายในโครงการของวีซ่าภาคการเกษตรของออสเตรเลียที่จะเกิดขึ้น ภายใน เดือนกันยายนประมาณปลายเดือนกันยายนนี้นะครับผม อ่านข่าวต่อนะครับ เขาบอกว่าเนื่องจากการระบาดใหญ่ของโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ลูกจ้างทั้งหมดจะต้องกักตัว สิบสี่ วัน ซึ่งเป็นข้อจำกัดที่เพิ่มขึ้นสำหรับการนำลูกจ้างจากแปซิฟิกหรือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ จริงๆเขาก็อยากได้คนงานเข้ามานะ แต่ว่ามันมีข้อจำกัดว่าคนที่ไม่พร้อมนะครับ พอเข้ามาแล้วก็ต้องมากักตัว สิบสี่ วันใช่ไหม ซึ่งค่าใช้จ่ายในการกักตัว สิบสี่ วันสำหรับเรื่องโควิดเนี่ย ผู้ที่จะเดินทางเข้ามา จะต้องออกค่าใช้จ่ายเองทั้งหมด ก็เป็นเงินถ้าเป็นเป็นเป็นเงินดอลลาร์นะเขาว่าประมาณประมาณสักแต่นายลิตเติ้ลพลาวกล่าวว่ารัฐบาลสหพันธรัฐกำลังประสานงานกับรัฐและมณฑลต่างๆ เพื่อพยายามทำให้แน่ใจได้ว่าสามารถช่วยตอบสนองความจำเป็นด้านแรงงานที่ขาดแคลนได้ ขณะยังคงปฏิบัติตามจำนวนจำกัดที่เคร่งครัดของผู้รับผู้เดินทางจากต่างประเทศ มุขมนตรีและหัวหน้ารัฐมนตรีของรัฐและมณฑลต่างๆ ทั้งหมดยังคงยืนกรานว่าพวกเขาต้องการดูแลเรื่องการกักตัวของลูกจ้างเกษตรกรรมเอง เห็นไหมครับ คือเขาก็มีหน่วยงานที่จะต้องรับผิดชอบดูแลที่จะต้อง คือเขาก็อยากได้แรงงานแหละ เขาก็ตั้งเป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่าเขาก็มีหน่วยงานเฉพาะของเขาที่จะต้องดูแลแรงงานที่จะนำที่จะนำเข้าเข้ามาใช่ไหมแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นคือคนที่จะเข้ามาน่ะก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการกักตัวเอง ซึ่งไม่ใช่รัฐบาลของออสเตรเลียที่จะต้องออกค่าใช้จ่ายให้นะครับ อันนี้เข้าใจตรงกันนะครับว่าคนที่จะเดินทางมานะครับต้องเสียค่าใช้จ่ายในการกักตัวเองนะโดยเพิ่มเติมจากจำนวนของการรับรู้ผู้เดินทางจากต่างประเทศของแต่ละรัฐก็นั่นแหละคนที่จะเดินทางเข้ามาที่ประเทศประเทศออสเตรเลียก็พร้อมที่จะจ่ายและก็พร้อมที่จะกักตัวเป็นเวลา สิบสี่ วันนะครับ ซึ่งค่ากักตัวนี้ผู้เดินทางจะต้องเป็นคนออกค่าใช้จ่ายเองนะครับ อ้าว อ่านข่าวต่อนะครับ บางรัฐนะไม่ได้รับผู้เดินทางจากต่างประเทศเต็มจำนวนสูงสุด ที่ได้รับในขณะนี้ ดังนั้นจึงยังคงมี สมรรถภาพในรัฐต่างๆเหล่านี้ ที่จะรับลูกจ้างเหล่านี้ได้จำนวนหนึ่ง แม้แต่ภายในระบบกักตัวในโรงแรมขณะนี้ บางรัฐนะครับเขาก็บอกว่าเขาก็ไม่ได้รับจำนวน แรงงานจากจากที่อื่น เข้ามาสู่ รัฐ เข้ามาสู่เมืองของเขา เต็มจำนวน คือคือเขาอาจจะมีมีจำนวน แรงงานที่อยู่ภายใน ภายใน แอเรียของเขาอยู่แล้ว ในจำนวนหนึ่งซึ่งก็เพียงพอ นะครับ ถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่เต็มกำลังในการ ที่จะ รันระบบให้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า เขาก็ไม่อยากเสี่ยงสักเท่าไหร่ที่จะนำเข้าแรงงานเข้ามาสู่ ภายในบ้านภายในรัฐของตัวเอง ให้มากเกินไปนะครับ เขาก็ว่ามันก็เพียงพออยู่ อันนี้เขากล่าวนะ <coughs> เราเพียงแค่หวังว่ารัฐและมณฑลต่างๆจะดำเนินการเรื่องนี้อย่างมี วุฒิภาวะและเปิดรับโอกาส ถ้าไม่ใช่เพราะทรัพยากรธรรมชาติและการเกษตร เศรษฐกิจของเราคงเสียหายอย่างหนัก ระหว่างการระบาดของโควิด สิบเก้า อุตสาหกรรมเหล่านี้สร้างรายได้ให้แก่ชาติของเรา และเราจำเป็นต้องตอบแทนด้วยความกล้าหาญและเชื่อมั่น ในเดือนมกราคม รัฐวิกตอเรียได้ลง ได้ลงกับแทสเมเนีย ที่จะอนุญาตให้ลูกจ้างตามฤดูกาล กักตัว สิบสี่ วันใน แทสเมเนีย ให้สามารถเดินทางไปยัง วิกตอเรียได้ เพื่อช่วยเติมเต็มแรงงานที่ขาดแคลน แทสเมเนีย แทสเมเนียก็อาจจะเป็นเป็นอีกอีก รัฐหนึ่งครับ แทสเมเนียก็เป็นอีกรัฐหนึ่งของออสเตรเลียนะครับ เขาบอกว่า ก็จะ กระจายแรงงานจากแทสเมเนียนะครับ ไปสู่รัฐวิกตอเรียนะเพื่อ เพื่อ เติมเต็มแรงงานในภาคการเกษตร ในฤดูกาลนี้นะ ก็แสดงว่านะครับรัฐวิกตอเรียในตอนนี้นะ กำลังขาดแคลนแรงงาน อย่างมากนะครับ ก็เลยมีการที่จะนำ นำผู้ใช้แรงงานนะเข้ามาสู่รัฐของวิกตอเรียให้มากให้มากนะ เพื่อที่จะ ช่วยแบ่งเบา ภาระเรื่องแรงงาน นะครับผมในรัฐวิกตอเรีย ซึ่งจริงๆแล้วในในประเทศออสเตรเลีย ก็ กำลังขาดแคลนแรงงานภาคการเกษตร เป็นอย่างมากนะครับ เขาจึงถึงได้มี โครงการของวีซ่าภาคการเกษตรนี้เกิดขึ้นนะครับ อันนี้ข่าวนี้นะ <coughs> ก็ยังไม่ได้สรุป ทีเดียวนะครับว่า ประกาศ ออกมาใช้อย่างเป็นทางการแต่ว่า เขาจะดำเนิน การ ภายใน วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับ เพราะฉะนั้น ความชัดเจนอะไรต่างๆนะครับ ที่จะเปิด ให้คนที่สนใจในเรื่องวีซ่าภาคการเกษตรนะครับ ทั่วประเทศ สมาชิกของกลุ่มประเทศอาเซียนนะ รวมถึงประเทศไทยด้วยนะครับ ถ้างั้นเราก็ต้องรอดูข่าวอีกทีหนึ่งนะครับว่า ประเทศไทย จะ จะได้รับโควต้าเท่าไหร่ยังไงนะครับเราก็ต้องรอดู ข่าว อีกทีหนึ่งนะครับอันนี้นะ ภายในเดือนกันยายนวันที่ยี่สิบเอ็ดนี้นะครับ ก็ ใจเย็น นะครับทุกๆท่านนะ รอติดตามข่าวสักนิดหนึ่งนะครับว่า จะ เป็นใน รูปแบบไหน รายละเอียดต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมจะ พยายาม เอากลับมาอัปเดต ให้ทุกท่านได้ทราบอีกทีหนึ่งนะครับผม สำหรับ ข่าวนี้ล่าสุดนะครับ รายละเอียดข่าวก็มี ประมาณนี้นะครับ เราติดตามข่าวนะครับ รายละเอียดว่าจะ เป็นในรูปแบบไหน ความชัดเจนก็ยังไม่ชัดเจนสักทีเดียวนะครับ เรื่องวีซ่าภาคการเกษตร สำหรับ ประเทศไทย ที่ทุกคนใจจดใจจ่อ รอคอยฟังข่าวอยู่นะครับผม ก็ขอให้ใจเย็นนิดนึงนะครับ เดี๋ยวยังไงผมจะอัปเดตข่าว ให้ได้ทราบกัน อย่างต่อเนื่องนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณมากครับที่ ให้การติดตามและให้สนให้ความสนใจ ฝาก กดไลค์กดแชร์ แล้วก็ เพื่อให้กำลังใจด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ